โอเค สวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่กับ คุณกำลังรับชมพิซซ่า Channel นะฮะ อ่า วันนี้ผมเราจะมาสอนโหลด Java กันนะครับ วิธีจะโหลดเนี่ยเราต้องเปิด Google Chrome ขึ้นมานะฮะ พอเราเปิด Google อู้อู้อู้ปิดปิดปิดพอเราเปิด Google Chrome เข้ามาเนี่ย นะฮะ ให้เรา เข้าไปที่ Google เลยนะฮะ พี่กูของเรานั่นเองนะ ทีนี้ก็พิมพ์คำว่า Java อ่าพอเข้าพิมพ์คำว่า Java เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กด ดาวน์โหลดฟรี Java Software นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดฟรี Java Download นะจ๊ะ ก็กดไปเลย Start Download รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปโฟลเดอร์ที่เราเก็บ Java ไว้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมันครับ แล้วก็เปิด Minecraft เป็นตามปกตินะครับ กดเข้าที่ Minecraft แล้วเจ้า ก็ก็ก็เปิดประตู หนึ่งจุดหก เดี๋ยวคลิปมันก็สั้นไป เราจะต้องหาอะไรเพื่อเป็นการทำให้ คลิปไวขึ้นนะครับ เออ ก็คือไอเนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมนี้ด้วยนะฮะ มาช่วยกับโปรแกรม Camtasia Studio นะครับ เพราะว่า Camtasia Studio อย่างเดียวเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอก นะครับ แล้วส่วนโปรเจกต์หน้านะฮะ อาจจะเป็นเอ่อ FIFA Online สาม นะฮะ หรือ ก็อาจจะเป็น Minecraft เหมือนเดิม นะ มีเกมมากมายให้เล่นเดี๋ยวผมก็จะ หาแคสเอานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ